สวัสดีครับ วันนี้ผมมีผลงานใหม่มาเสนอนะครับ เป็นตัว Honda Phantom 200cc นะครับ แต่งเป็นทรง Old School คันนี้จะแต่ง ทั้งคันนะครับผม เก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะ นี่ครับ เน้นตรงถังนะครับ ท่อ นี่นะครับ เบาะบังโคลนนะครับ ยาง คือภาพรวมจะเน้น ความเน้นที่แบบเป็นความสะอาดนะครับผม ความเนียบนะครับ เน้นความเนียบนะครับคันนี้ เดี๋ยวลองมาดูทีละจุดนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูทีละจุดกันนะครับ ครับคันนี้ก็จะมีหลักๆนะครับ ก็จะเป็น พวกของแต่ง จะเป็นโซนออกสีขาวนะครับ โซนออกสว่างนะครับคันนี้ มีเริ่มต้นนะครับผมเรา คร่าวๆนะครับรวดเร็วแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ก็พรีวิวไปแล้วนะครับ มีปลอกแฮนด์นะครับผมแล้วก็ อันนี้แฮนด์เป็นแบบทรงสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นแฮนด์ทรง custom นะครับ ไมค์เป็นไมค์ดิจิตอล นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ ถังก็เป็นฝาแบบฮาร์เลย์นะครับใช้ฝาเจอฝาฮาร์เลย์ นะครับเป็นแบบมือหมุนนะครับ ถังเป็นทรง Sportster เบาะก็เป็นเบาะสปริงนะครับเบาะเดี่ยวสปริง บังโคลนท้ายสั้นนะครับ old school ไฟเลี้ยวหน้าหลังเป็นแบบLED นะครับผม คันนี้เน้นสะอาดนะครับ ยางหน้าหลังใส่ยางใหม่นะครับนอกในนะครับทั้งยางนอกยางในใส่ยางใหม่เลยนะครับ หลังก็แปลงเป็นซี่ลวดมา ท่อเป็นท่อทรงแบบอย่างนี้ครับท่อคู่หลอกข้างหนึ่งนะครับ ตามออเดอร์ลูกค้าเลยครับ ดูภาพรวมนะครับ โอเคไม้กันสั่นผมแบตหมดแล้ว เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ลั่นหน่อยนึง ดูความสว่างของไฟ LED ครับ นะครับนี่ขนาดกลางวันนะครับ โอเคคันนี้ก็จะเน้น ใสๆเน้นปัดเงาชุบโครเมียมนะครับพวกแผงคออะไรเงี้ยครับ ฝาเครื่องนะครับขายึดพักเท้าพวกนี้ปัดเงาหมดนะครับ ขอบล้อชุบโครเมียมนะครับ ซี่ลวดชุบโครเมียมใหม่ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ ใหม่ทั้งคันนะครับ ยางหน้าหลังเห็นไหมครับยางใหม่ไปเลย ใส่ยาง IRC หน้าหลังนะครับ โอเค โอ้ยแดดร้อนมากเดี๋ยว มีอะไรก็ กดติดตามนะครับผมจะได้มีผลงานใหม่ๆ จะได้เห็นคันใหม่ๆมาลงนะครับใครมีรถอยู่แล้วก็เอามาให้ที่ร้านผมแต่งได้ หรือจะต้องการซื้อมา ให้ ต้องการจะให้ซื้อแล้วก็ทำให้ก็ได้นะครับตามออเดอร์ได้เลยนะครับใครอยากหารถแต่ว่าไม่กล้าซื้อเองนะครับ บอกทางร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ แต่งให้เรียบร้อยได้เลยนะครับตามงบประมาณของท่านนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.